นอติลุสโหมหนักการตลาด เร่งเครื่อง เปิดตัวสินค้าใหม่ในกลุ่มอาหารพร้อมทาน ตอบโจทย์คนยุคใหม่ใช้ชีวิตเร่งรีบ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ นอติลุสทูน่าสเปรด สอง รสชาติใหม่ รสเห็ดทรัฟเฟิลและรสเชดดาร์ชีส และขยายตลาดจับกลุ่มพรีเมียม ด้วยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ที่ผลิตจากปลาแมคเคอเรลสายพันธุ์แปซิฟิก พร้อมดันแบรนด์มงกุฎทะเล จับมือกับน้ำปลาแซ่บไมค์ โดยคุณไมค์ภิรมย์พร ที่มียอดขายเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ในแคมเปญมงกุฎทะเล X แซ่บไมค์ ประเดิมงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Impact เมืองทองธานี ชี้ปัจจัยจากสภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำ และผลกระทบของต้นทุนการดำเนินธุรกิจที่เพิ่มขึ้น ทำให้ต้องปรับกลยุทธ์โดยขยายพอร์ตโฟลิโอเพื่อหนุนรายได้ให้เติบโตแบบยั่งยืน
แผนที่จะ launch ในปีนี้จะเป็นตัวมงกุฎทะเลนะครับซึ่งเราไป collab กับน้ำปลาร้ายี่ห้อดังในเมืองไทยนะครับก็คือทางด้านแซ่บไหมนะครับก็จะมีการเปิดตัวที่แรกในงาน THAIFEX ปีนี้ด้วยครับผม
ค่ะ ทำไมถึงได้ไปเอามา เอาน้ำปลาร้ามาเป็นส่วนประกอบกับตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวเนี้ย
เออส่วนหนึ่งคือคือเรามองเรื่องของ Trend นะครับที่ผู้บริโภคมีความสนใจแล้วก็ต้องการเปิดประสบการณ์ในแง่ของการบริโภคของตัวเองไม่อยู่กับความจำเจเดิมๆที่ไม่ว่าจะเป็นปลาทอดราดพริกหรือปลาทอดสามรสนะครับเอ่อปลาร้าส่วนหนึ่งก็เป็นการชูอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องชูรสที่เป็นสัญลักษณ์หลักๆของคนไทยดังนั้นการ collab ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นทั้งในแง่ของการเปิดประสบการณ์ให้กับทางด้านผู้บริโภคนะครับได้ลองรสชาติใหม่ๆแล้วก็ได้สร้างความเป็นไทยที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
คาดหวังกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากน้อยแค่ไหนคะ เพราะเอาจริง ๆ คนไทยก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่นิยมรับประทานปลาร้าเหมือนกัน
อ๋อก็ก็ผมคาดหวังว่าในส่วนของการเติบโตนะครับปีนี้เราคาดหวังการเติบโตของสินค้ากลุ่มนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อผมว่าตอนนี้ความเอ่อยอมรับในแง่ของรสชาติปลาร้าเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่เฉพาะในประเทศเท่านั้นเองนะครับข้ามไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับกลุ่มคนจีนก็เริ่มสนใจที่จะเอ่อทดลองสินค้าแปลกใหม่ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ครับผม
อันนี้มันต้องมีการปรับกลิ่น หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ?
อ๋อใช่ครับเรามีการเอ่อ collab งานกันนะครับของ อาร์ แอนด์ ดี ของทางด้านบริษัทรวมไปถึง อาร์ แอนด์ ดี ของทางด้านแซ่บไหมเพื่อให้ได้ออกมาเป็นรสชาติที่เหมาะกับผู้บริโภคมากที่สุดครับผม
สินค้า
นอกเหนือ
สินค้าตัวนี้เราจะต้องส่งไปทางให้ประเทศจีนอะไร วางขายฝั่งนู้นไหมครับ
เอ่อตอนนี้เบื้องต้นเรายังเรายังมองในตลาดไทยเป็นหลักนะครับแล้วก็กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางลาวนะครับแล้วก็เอ่อทางด้านแซ่บไหมเองก็มีคู่ค้าในตลาดยุโรปด้วยเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นสามตลาดหลักเบื้องต้นที่เอ่อเรากำลังทำสินค้าตัวนี้อยู่ครับผม
นอกเหนือจากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันนี้อะค่ะ เราได้มีการวางแผนในเรื่องของการจับคู่ธุรกิจให้กับแบบนักธุรกิจที่สนใจที่อยากจะมาร่วมเป็น
ครับ
partner อะไรกับเรายังไงภายในบูธบ้างอะคะ
อ๋อเอ่อสำหรับปีนี้เราเราเตรียมสินค้ามาเอ่อประสานงานกับทางด้านคู่ค้าต่างประเทศค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งในกลุ่มที่เป็นสินค้าหลักของเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวปลาทูน่าปลาแมคโครแซลมอนนะครับที่อยู่บรรจุอยู่ในกระป๋องนะครับรวมไปถึงล่าสุดเรามีการแตกลายที่จะทำสินค้าในกลุ่มที่เป็น frozen ด้วยเหมือนกัน นะครับก็คาดว่าเราน่าที่จะได้คู่ค้าเพิ่มเติมจากการมาร่วมออกงานในปีนี้ครับผม
และเป้าหมายในการวางการตลาดแผนการตลาดการประชาสัมพันธ์ของทางแบรนด์เองวางไว้ยังไงบ้างคะเพราะว่าเหมือนตอนนี้ถ้าเกิดในเฉพาะในกรณีของตลาดทูน่าค่ะ
ครับ
บ้านเราก็เหมือนแข่งขันกันสูงมากขึ้นด้วย
ครับผมเอ่อเรามองสองหลักครับในแง่ของการสื่อสารอย่างแรกก็คือเรายังชูความเป็นเอ่อ core value ของเรานะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับอีกหนึ่งเอ่อปัจจัยที่เราต้องการสื่อสารกับทางผู้บริโภคคือแง่ของการให้เอ่อความหลากหลายในแง่ของตัวสินค้าแล้วก็ portfolio นะครับเรามีการแตกลายสินค้านอกเหนือจากตัวที่เป็นปลาทูน่าไปยังกลุ่มที่เป็น snack หรือ even ตัวที่เป็นเอ่อเอ่ออาหารพร้อมทานนะครับอย่างตัวที่เป็น oatmeal ภายใต้แบรนด์ เอ็กซ์ เท็น ครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากกิจกรรมของในบูธหน่อยค่ะงานจะมีถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเอ่อ THAIFEX ปีนี้งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับทางด้านบริษัทเราเตรียมทั้งกิจกรรมหลากหลายนะครับแล้วก็โปรโมชั่นมานำเสนอให้กับทางด้านผู้บริโภคทุกท่านนะครับเราจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ในวัน Public นะครับรวมไปถึงเรามีการทำ Cooking Show นะครับจากเชฟบิ๊กซึ่งเป็น chef's table ระดับต้นๆของประเทศไทยมารังสรรค์อาหารเพื่อสุขภาพที่สามารถปรุงได้ง่ายๆก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมงานได้ที่เอ่อ Challenger Hall สาม ครับผมขอบ